1วัน 1เหรียญ1ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญที่เพิ่งเข้ากระดาน Binance เป็นวันหรือ2วันแรกนะครับ ตัวนี้ชื่อ APRO หรือตัวย่อคือ AT นะครับ ตัวย่อสะกดว่า AT เลย ระดับอยู่ที่ 459 Market Cap อยู่ที่ 46.88 ล้าน ราคาอยู่ที่ 0.238 ดอลลาร์ Volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 207 กว่าล้านนะครับ แล้วก็ Total Supply อยู่ที่ 1,000 ล้าน Calculate Supply อยู่ที่ 230 ล้านนะตัวนี้ไม่น่าจะอยู่ที่ 0.2 ดอลลาร์ แค่ช่วงเวลานะครับ จังหวะที่เขายังไม่ได้ปล่อยราคา ในส่วนของเครือข่ายเนี่ย หลักๆเนี่ย เครือข่ายต้นแบบก็จะเป็น Ethereum นะ แล้วก็ตัวของ Etherscan เนี่ยมี holder อยู่ประมาณ 20 คนเองนะครับ Total Transfer ก็คือประมาณ 80 อันนี้ไม่รู้ว่ายอดจริงหรือเปล่านะ อันนี้โดยรวมนะครับ ประมาณ 80 transaction ก็คือ ยอดมันต้องเหรียญนะ แปลว่ามันยังไม่ค่อยมีคนเทรดเลย ไม่ค่อยมีคนรู้จักด้วยซ้ำไปนะครับ แต่คะแนนเรตติ้งเนี่ยอยู่ที่ 3.8 นะ แล้วรู้สึกว่าตัวโปรเจกต์เนี้ยอยู่ใน AVA ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มาจากพิมพ์เขียวของ Oracle นะครับ เราก็ใช้ AI ของ Oracle แล้วก็ระบบเว็บ 3 ของ Oracle แต่หลักๆเนี่ย Binance เนี่ยเป็นคนวางระบบตัวนี้นะครับ ก็เลยเป็น Binance Ecosystem นะ AI Big Data ตัวนี้ แพลตฟอร์มก็จะเป็นHybrid นะครับ ระหว่าง Ethereum กับ BNB ในส่วนของตัวของตัวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของ X ด้วยกันเนาะ ผู้ติดตามนะ น่าจะประมาณสักหลักแสน 160,000 คนนะ แล้วตัวนี้ Add on หรือว่าปักหมุดที่ Oracle Era นะครับ มีเว็บไซต์ของตัวเองเกิดมาตั้งแต่ 2023 เดือนธันวาคมนะ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ใหญ่นะ เขาบอกว่าตัวนี้อยู่ในโปรเจกต์ของ AVA ด้วยนะ แต่เป็น AVA ของ BNB นะครับ ก็อยู่ในความดูแลของ BNB แหละ แต่ว่าตัวสัญญาณต้นเนี่ยเป็นของ Ethereum ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเป็น AVA ออกของ Oracle นะครับ Pi Oracle AI Oracle เลยนะ เราก็สามารถที่จะซื้อตัวเหรียญตัวนี้ได้นะครับ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ นะ partner นะครับ หลักๆเนี่ย ในตัวของบล็อกเชนก็มีบล็อกเชนที่เยอะเลย อย่าง B Network Marine Chain CKB Bob BOB BODE นะครับ แล้วก็ Avalanche Aptos อะไรอย่างเงี้ย Manta นะครับ แล้วก็โปรเจกต์เนี่ยก็มีเยอะนะ อย่าง River Colan นะครับ Lorenzo DeepSeek นะ ตัวของ AI โดยเฉพาะเลยนะ เขาก็เป็น backup อยู่เบื้องหลังนะครับ กระดานต่างๆ อย่าง OKX อะไรมันก็น่าจะเข้าหมดแล้วนะครับในตัวเนี้ยก็ถือว่าโปรเจกต์ออกมาดีเลยนะ แต่อาจจะต้องใช้การบิวสักหน่อยนะครับ โปรเจกต์เนี่ยออกมาดีจริงๆก็อาจจะต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์คนถือกับการทำ transaction เนี่ยยังไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นขอให้อยู่ที่8นะครับ8เต็ม10นะ ข้อมูลโดยทั่วไปน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่ม Amazing Rich New Moon Coin นะครับ สุดท้ายนะ ผมฝากนะครับสำหรับเสื้อช่องนะ Rich Moon Coin นะ ผมก็ทำออกมานะครับ ก็มีโกตาสัญลักษณ์ตรงนี้ พื้นเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดเป็นสีแดง ซึ่งตัวเนี้ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นชุดกีฬานะครับ ฉะนั้นการระบายเหงื่ออะไรมันจะค่อนข้างดีมากๆเลย ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยซื้อกันได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 399 นะ เพราะว่าผมใช้บางตัวเนี่ยผมตัดมาใส่เองเลย 8 ปีนะครับ คือเสื้อมันทนจริงๆ ต้องยอมรับตรงนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าตัวของ APRO นะครับ จะ go to the moon ไปกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ